สวัสดีค่ะ เช้านี้ pia nuch อยู่ Coffin Bay National Park นะคะ เดี๋ยวไปดูวิวกันค่ะ นั่นไงข้างหน้าเป็นฟาร์มเลี้ยง oyster ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Oyster Bay ค่ะ มีคนเข้ามาหา oyster ด้วยค่ะ หอยนางรมค่ะ มันจะนี่ค่ะ เกาะตามนี้เลย หินนี่เลยค่ะ แถบนี้เขาเลี้ยงหอยนางรมเลยค่ะ ทั้งอ่าวเลยค่ะที่ผ่านมา เดี๋ยวเราจะไปแวะดูค่ะ ข้างหน้า pia nuch นี้เป็นฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมนะคะ Oyster Farm ค่ะ แถบนี้ทั้งแถบเลยค่ะ เลี้ยงหอยนางรมค่ะ แล้วก็ สามารถเดินหาหอยนางรมได้ตาม ฝั่งนี้เลยค่ะ มันจะเกาะอยู่เต็มเลยค่ะ เมื่อกี้ลุงเปียลงไปแคะแล้วค่ะ ได้มาตัวหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ Oyster Farm ค่ะ แถบนี้ทั้งแถบค่ะ อยู่ที่ Coffin Bay ค่ะ สวยค่ะ น้ำทะเลสวยมากเลย เขามีทัวร์ด้วยนะคะ ทัวร์พาไปชมการเลี้ยงหอยนางรม เขาขาย oyster อยู่ในตู้เลยนะคะ เราสามารถ เอาเงินหรือ credit card ใส่ได้แล้วค่ะ กด number ค่ะ แล้วก็ซื้อ oyster ได้เลยค่ะ ทันสมัยมากเลยนะคะ กูดเลยค่ะ ดูนะคะ อีมู บุกเมืองค่ะ พาลูกเข้ามาในเมืองค่ะ คงมาหาอะไรกินกันแน่เลย โอ้โห นี่นี่นี่
หน้ามันไม่ไป
ดูสิคะ ชัดเลยค่ะ
เต็มถนนเลย
อี เต็มถนนเลย อีมูบุกเมืองค่ะ น่ะ มาอีกตัวละ
เดี๋ยว ขอไปก่อนได้ตายหลายหลายตัว
ขอไปก่อนนะ
ตายเลย ว่ายน้ำไม่เป็นหรอก
นี่ค่ะ อีมูพาลูกๆมาเที่ยวทะเลกันค่ะ ดูสิคะ สงสัยบ้านอยู่แถวๆนี้แน่เลยค่ะ สงสัยพาลูกมาเที่ยวทะเลกันนะ ฮัลโหล โอ้โห มาทั้ง family เลยค่ะ พ่อแม่ลูกค่ะ ลูกกี่ตัวเนี่ย 2 4 5 ตัว พ่อแม่ด้วยค่ะ ไปค่ะลุงเปีย ดูนะคะ โอ้โห บ้านแถวนี้ริมหาดสวยเชียวค่ะ